เด็กแห่งชาติจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม เพื่อให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนนะคะ ซึ่งเป็นอนาคตของชาติ โดยในปีนี้รัฐบาลได้กำหนดคำขวัญวันเด็ก ว่าทุกโอกาสคือการเรียนรู้พร้อมปรับตัวสู่อนาคตที่เลือกเอง ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งหวังที่จะให้เด็กและเยาวชนไทย เติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ กล้าฝึกกล้าฝันกล้าคิดและก็กล้าทำและจำนวนเงิน 8,100 บาท รวมงบประมาณในการจัดการเรียนรู้กิจกรรมจำนวน 4,380 บาท ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่หลากหลายเพื่อส่งเสริมพัฒนาการของนักเรียนนะคะทางด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคม และก็การแสดงความสามารถของนักเรียนในด้านการแข่งทักษะทางวิชาการ กิจกรรมสันทนาการและนิทรรศการผลงานของกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะ ได้กล่าวให้โอวาทกับนักเรียนและก็ เพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
และเด็กๆนักเรียนที่รัก ทุกคน ที่ในวันนี้ วันเด็กแห่งชาติเป็นวันสำคัญที่รัฐบาลกำหนดขึ้นเพื่อให้ สังคมได้ตระหนักถึงความสำคัญของเด็กและเยาวชน ซึ่งจะเติบโตขึ้นเป็นกำลังสำคัญเป็นการพัฒนาประเทศโดยในปีนี้ รัฐบาลได้กำหนดคำขวัญ ในวันเด็กว่า ทุกโอกาสคือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคต ที่เลือกเอง ขออีกครั้งนะครับทุกโอกาส คือการเรียนรู้ พร้อมปรับตัวสู่อนาคต ที่เลือกเอง
ค่ะขอกราบขอบคุณนะคะคุณพ่อประธานนะคะแล้วก็ผู้ติดตามนะคะที่ให้เกียรติมาเปิดงานวันเด็ก มีต้องการตัดใจเลยเดี๋ยว ผู้ที่แสดงอีกผู้ต้องเที่ยวนะคะเที่ยวงานอะไรข้างๆนั่นนี่นะ
สาวๆป.1 ป.2 นะคะมีแต่คนฮอนเก่งๆอีหลีค่ะ
เดี๋ยวเอามัธยมมาก่อนนะคะ
เตรียมตัวนะคะ ต้องมีตัวแทนนะคะมัธยม
ดูนะลูกให้นั่งดูก่อน
ในใคร
น้องใบเฟิร์นเหลือไปหนึ่งฟองนะคะ วันนี้ไม่ออกไข่นะคะ คนที่สองน้องเฟย่า น้องวิว น้องวิว โอเค น้องวิว สังเกตดูแล้วเกมนี้น่าจะเป็นคนแอลจ่อยนะคะจะได้ผลเยอะเพราะว่าเสือกว่างก็ลุยมันลุยมัน
ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะในนามของโรงเรียนบ้านคำว่าพิบูลราชสามัคคีนะคะก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะในการเข้าร่วมกิจกรรมรวมทั้งการร่วมกันนะคะในการบริจาคสิ่งของที่ ของเราได้ในวันนี้ก็มาจากของอบตส่วนหนึ่งของผู้ปกครองของชุมชนชาวบ้านคำว่าทุกท่านนะคะในการให้ความเมตตาแล้วก็ให้การสนับสนุนลูกๆนักเรียนของเราทุกคนเป็นอย่างดีนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะหากมีการขาดตกบกพร่องเราดูแลไม่ทั่วถึงก็ต้องกราบขออภัยกับท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะสำหรับลูกๆนักเรียนเป็นไงลูก เราสนุกเต็มที่นะคะก็เอาไว้โอกาสหน้าเราจะมีกิจกรรมดีๆให้กับลูกๆนักเรียนของเราอีกครั้งหนึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณท่านผู้อำนวยการในโอกาสนี้ด้วยนะคะ